พี่น้องไม่
ใส่สวย
อย่าเจ๊ ว่าต้องเจอของงูไหนดูดิโอ้โหกุ้งลายเสือใช่ไหมวะเนี่ยหรือกุ้งอะไรวะเนี่ย
กุ้งตลาด
เอาใส่มันจะหลุด โอ้ยหวานเจี๊ยบ
จังกึ้งมือนี้
โอ้โหขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยช็อกเกอร์ปะเนี่ย เดี๋ยวใช้ก่อนนู่นขึ้นนู่น อุ้ยโต้ง เจอกุ้ง เดี๋ยวจับเลยเนาะ
จับเลยจับเลย
หลุดหลายทีแล้วแป๊บนึง กุ้งพี่น้อง โอ้ยดู โอ้โห อีกาหมอขนาด เดี๋ยว โอ้ พี่น้องหวานเจี๊ยบมันเนี่ย เอา แล้ว พี่น้องเมื่อนี้บรรยากาศเข้าคางเฮาพี่น้อง ฝนทำท่าจะตกอันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแล้ว เดี๋ยวดูบ่าวโต้งลงมองไปก่อน ว่าบ่าวโต้งจะหมานบ่มื้อนี้ น้ำลึกแต่ว่า เป็นไงบ่าวโต้ง ดึกไหมดึกไหม ไม่ดึกเลย นู่น
ตรงนี้ลึกนี่
ไหน
มี
<laughs> ลึกบ่ <laughs> เลิกกะละมังไปไหนเด้อโอ้ย <laughs> ไปเอากะละมังก่อน มันไม่ทันนะต้องไปเอากะละมังก่อน <laughs> โอ้ยแม่นบ่เนาะมาเล่นน้ำวะมื้อนี้ ไหน นะฮะท่านผู้ชมใส่ล่ะ โอ้บ่าวโต้งปั่นบ่ ใส่ รุดบ่ โอ้ บ่าวโต้งปั่นแล้วบัดนี้ อุ้ยอย่าหยุดโอ้เอาละบ่าวโต้งอุ้ยเดี๋ยว มันหลุด ใส่กะละมังเลยใส่กะละมัง มันเกินขนาดมอง โอ้
เหี่ยวแตกอีก
ใส่ใหญ่พี่น้องใส่สวยๆเลย โอ้เอ้ย ตัวเอ้ยมาถูกทางแล้วเฮามื้อนี้ นะพี่น้อง เอาครึ่งโล หาลินการเหมือนกันนี่ว่า <laughs> อ้าวหมานี่แล้วพี่น้องเอ้ย บอกแล้วมันก็พอได้เล็มอยู่เนี่ยมีตัวใหญ่ๆคืออยู่แก โอ้ย โอ้ สวยเลยอ่ะไส้สวยเลยอ่ะ ตัวนี้แหละที่ติดพี่วันนั้นเรารุดนะจำได้ <laughs> ไม่ต้องฉีกมองเขาเด้อ วิถีเซียนพี่น้องวิถีเซียน นะฮะท่านผู้ชม วันนี้ขอนำเสนอตอน อ้ายมา3 คน
ตามไปใส่
คนที่3ท่านตื่นอยู่พี่น้องโอ้ยเอาอยู่แล้วบ่ อุ้ยโอ้เอา สวย โอ้โห ใส่สวยๆกับบ่าวโต้งบ้านฝางนะครับพี่น้องครับ แหม ทีมงานก็อนวลไทยนะครับผม
ทีมงานเมียด่า
ทีมงานเมียด่า งานการไม่ทำหาปลาอย่างเดียว ไปต่อพี่น้องต่อ ขอนำเสนอตอน วิถีเซียน <laughs> ให้เสียงภาษาไทยโดย ก็โดนไทย Channel <laughs> ดึกบ่ดึกบ่